ไม่ได้หงุดหงิดใครเลยนะ หงุดหงิดตัวเองคือเราก็รู้ว่าพี่สาวเราเขาเสียงหายใช่ไหม มันก็เลยจะกลายเป็นว่าหนึ่งในร้อยอ่ะเราถ่ายกันทีละฝั่ง มันไม่ได้ cross เหมือนละครที่ทุกคนคิดนะ มันคือสาเหตุในคลิปที่พี่แอนลงใน ไอ จี ที่ผมหงุดหงิดอะ ไม่รู้สึกว่าเสียงวันนี้ผมแปลกใช่ปะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว
เหลืออะไรอยู่ด้วยกัน ผมว่าน่าจะน่าจะพี่ย่าเขาน่าจะหนักมั้งครับช่วงนี้ที่แบบเดินทางมาแล้วก็กลับมาอะไรเงี้ย แล้วบวกกับว่าเขาก็ไม่ค่อยได้พัก แต่ว่าเหมือนจะดีขึ้นแล้วนะวัน วันอีเวนท์ที่ผ่านมาครับ ผมอะรู้สึกว่าผมกำลังจะตามไปยังนั่งคุยอยู่เลยว่าเอาแล้วนะพี่นะพี่นะเอาผมไปด้วยแต่วันนี้ดีแล้ว เพราะว่าเราแบบพยายามอัดพวกวิตามินแล้วก็กินยากันไว้อะไรอย่างเงี้ย เอาตรงๆนะพี่ใช่ผมว่าจริงๆอากาศวันเนี้ย ดูแลตัวเองยากมากเลย คือฝุ่นมันเยอะอะแล้วแบบอย่างผมผมแพ้ด้วยอย่างเงี้ยฮะแบบ ก็ อ่ะที่สุดเท่าที่ได้ก็คืออ่ะกินน้ำเยอะๆวิตามินอัดให้มันครบไปเลยแล้วก็แบบ พยายามนอนให้เยอะที่สุด เท่าที่มี <laughs> ส่วนใหญ่ผมสู้มันได้เพราะว่าผมออกกำลังกายสู้มานานแล้วมันสะสมมานานแล้วร่างกายเรามัน มันยังสู้ไหว มันคือสาเหตุในคลิปที่พี่แอนลงใน ไอ จี ที่ผมหงุดหงิดอะ คือหมายถึงว่าไม่ได้หงุดหงิดใครเลยนะ หงุดหงิดตัวเองคือเราก็รู้ว่าพี่สาวเราเขาเสียงหายใช่ไหม มันก็เลยจะกลายเป็นว่าหนึ่งในร้อยอ่ะเราถ่ายกันทีละฝั่ง มันไม่ได้ cross เหมือนละครที่ทุกคนคิดนะ นั่นแปลว่าพี่ย่าจะใช้เสียงเต็มได้แค่ฝั่งตัวเอง และไอเราอ่ะเราเป็นสายสดใช่ไหม เวลาเราได้ยินเขาเบาเราก็ตอบเขาเบาอีกมันก็กลายเป็นว่ามันเหมือนแบบมันจะไม่ balance อะไรเงี้ยมันมันมันเล่นยากขึ้นอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเขาต้อง save ไม่งั้นเขาจะไม่ไหวทั้งวัน
ซึ่งตอนนั้นที่ตอบ ตัวเองปรับความตัวเองยังไงได้
เหมือนเล่นกับเขาใช่ไหมสมมติรับฝั่งเขาต้อง mem ให้ได้มากที่สุดที่เราเห็นอะ แล้วพอจังหวะที่มันเป็นเราแล้วเขาส่งให้เราต้องไม่เห็นสิ่งที่เห็นตรงหน้าต้องเห็นเขาเมื่อกี้ อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็มัน ใช่ผมเลยแบบเหมือนกับว่า feel แบบขัดใจตัวเองนิดนึงเพราะว่าแบบ เราก็ยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นมันก็แบบมีหลุดแบบ ไปเผลอพูดเบาแบบเขาทำไมอะไรเงี้ยเขา save เสียงเราไม่ได้ save อะไรเงี้ยครับ ก็นี่ไงคลิปคลิปที่พี่แอนลงมาถึงมีเสียงพี่แอนไงอุ้ยอุ้ยเขาหงุดหงิดตัวเองอยู่เขาหงุดหงิดตัวเอง
ซึ่งอารมณ์แบบนี้มาบ่อย
ได้ เมื่อก่อนเป็นประจำครับแต่เดี๋ยวนี้ไม่ไม่ค่อยมีแล้ว
เป็นหนึ่งในความ
ได้ใครใครที่ออกกองกับผมที่นี่เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราบอกว่าเวลาเราอยู่ในกองเราไม่ใช่แบบข้างนอกเราเป็นอีกแบบ เอาจริงมันก็เป็น skill การเขาเรียกอะไรอะพี่ผักชีโรยหน้าเออไม่ใช่เออ เออแก้ไขเฉพาะหน้าเออ
แก้แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า
เออมันก็ต้องแก้กันไปคือบางครั้งเราก็ไม่รู้หรอกแก้ไงพี่แต่งานมันต้องเดินอ่ะเราก็ต้องไปต่อเท่าที่เราทำได้ แบบช่วยใครได้ก็ต้องช่วยอุ้มกันก็ต้องอุ้มอ่ะ